ครับ สวัสดีครับผม เช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุ นำสิ่งดีๆ มีสาระ และมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่นำมือผมนี้คือผลไม้ป่าชนิดหนึ่งที่ถูกลืม และหลายคนยังบ่รู้จักเนาะพี่น้องเนาะ เสน่ห์อิ่มบุญสุก็เลยเก็บบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่ง เพื่อสิมีประโยชน์ต่อท่านเนาะพี่น้อง สมุนไพรอยู่ในมือผมนี่คือหมากตาไก้ หมากตาไก้นี่เฮ็ดหยังได้ ซ่อยหยังได้ หมากตาไก้นี่เป็นไม้ขนาดกลางเนาะพี่น้องเนาะ ขนาดเล็กหรือขนาดกลาง กึ่งต้นกึ่งเถาวัลย์พี่น้องเอ๋ย สรรพคุณทางยาเพิ่นมีประโยชน์มากมาย ผลสุกเพิ่นนี่กินได้บ่ได้ครับผม แต่รสชาติมันจะออกหวานๆ ปะแล่มปะแล่ม คนบ่ค่อยนิยมกินพี่น้องเอ๋ย หวาน หวานปะแล่มปะแล่ม แปลกๆ แต่กินได้ สรรพคุณทางยา แก่นของเพิ่น เถาของเพิ่น ตัดเอาไปต้มเข้ายาตัวอื่น ช่วยไปบำรุงโลหิต บำรุงเลือด เลือดจาง เลือดบ่ดี เลือดหนืด เลือดเหนียว เลือดข้น ตัดเอาแก่นของต้นกำแพงเจ็ดชั้นนี้ไปต้มอยู่ต้มกิน จะสามารถเฮ็ดให้เลือดหนืดเลือดเหนียวท่านนั้นดีขึ้น หรือบรรเทาเบาบาง เฮ็ดให้เลือดเดินสะดวกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นยังสามารถช่วยไปบำรุงหัวใจ ไผหัวใจบ่ดี ตัดเอาแก่นของเพิ่นไปต้มกิน ช่วยบำรุงหัวใจได้อย่างดีนะพี่น้องเนาะ บำรุงธาตุ เจริญอาหาร บำรุงหัวใจ แก้กระษัยเด้อพี่น้องเด้อ แก้เลือดหนืด แก้เลือดเหนียว เพิ่นยังสามารถช่วยไปบรรเทาอาการเกี่ยวกับพวกปวดเมื่อย ตามเส้น ตามเอ็น ตามเนื้อตามตัว บำรุงกำลังท่านชายได้อย่างดีเลยพี่น้องเออ นี่คือประโยชน์ของกำแพงเจ็ดชั้น หรือบ้านผมเรียกต้นหมากตาไก้ ไผเห็น ไผฮู้จัก ให้หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แก้กระษัยเส้น เพิ่นจะไปซ่อมการสึกหรอของร่างกายเฮาให้มันดีขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือประโยชน์ของหมากตาไก้หรือกำแพงเจ็ดชั้น เอาทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนกินก่อนใช้ให้ท่านศึกษาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้ บางคนกินแล้วหายเร็ว บางคนกินแล้วหายช้า แล้วแต่ร่างกายของคน กินแล้วให้ท่านอยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อครับเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณครับผม บ๊ายบาย